สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าว เป็นเรื่องราวน่าฮักน่าฮักเนาะครับพี่น้องของทางน้องยูรินะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ น้องยูริ ทำอะไร ทำไม คนในค่ายออกมาโพสต์แบบนี้ พอรู้ความจริงใจฟูเลยป๊าดแม่นน้องยูริเฮ็ดอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับได้มี เอฟ ซี นะครับทางค่ายของทางค่ายโตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ของทางน้องยูรินี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นได้แชร์โพสต์นะครับ เป็นเรื่องราวประทับใจนะครับ เป็นโพสต์นะครับของช่างแต่งหน้านะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นทีมงานของทางค่ายโตเกียวมิวสิคนี่แหละครับนะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์นะครับ ซึ่งทาง เอฟ ซี เพิ่นโพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับ เป็นขอบคุณนะครับข้อมูลของทางคุณขวัญฤดีพลเยี่ยมนะครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า ยูริน่ารักมาก น้องยูริ ฝากเงินมาลัย หน้าเวทีให้แม่เดี่ยว เต้ายูริน่ารักมากไปลูกว่าสั่นครับพี่น้องน่ารักมากไปลูกนะครับ แล้วก็เป็นการแชร์โพสต์นะครับของทางคุณทยรดาไพซิ่วนะครับพี่น้องถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยเด้อครับผม ซึ่งเพื่อนโพสต์แบบนี้นะครับพี่น้องก็คือเป็นแม่เดี่ยวของทาง น้องยูรินั่นแหละครับพี่น้องนะครับเป็นช่างแต่งหน้าเป็นทีมงานของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนี่แหละครับนะครับ เพื่อนโพสต์ว่า ตื่นมาเงินสดอยู่ในกระเป๋า ตกใจกำลังจะไปแจ้งความหาที่มาของเงินว่าสั่นครับพี่น้อง ที่ไหนได้น้องยูริฝากไว้ให้นะครับ ขอบใจบักหลาครับว่าสั่นครับพี่น้อง ให้บ่ให้แม่ก็เต็มที่เหมือนเดิมนะลูกว่าสั่นครับพี่น้อง ซึ่งผมก็ได้เข้าไปเบิ่งคลิปอยู่นะครับพี่น้องเป็นเป็นคลิปเลี้ยวคลิปสั้นนะครับ ก็คือว่ามีเงินนะครับเป็นแบงค์ห้าร้อย เนาะครับอยู่ในกระเป๋าผ้านะครับผมซึ่งที่แรกนะครับเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นเงินของผู้ใดประมาณนี้พี่น้อง ที่ไหนได้ก็คือเจ้าของเงินแบงค์ห้าร้อยก็คือน้องยูรินี่แหละครับนะครับผมก็คือหมายถึงว่าทางน้องยูริเพิ่นได้ทิปมาจากหน้าเวทีนะครับเพิ่นก็เลยฝากไว้ให้ทางแม่เดี่ยวนะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆนะครับของทางน้องยูรินะครับผมหลังจากนั้นก็มีทาง เอฟ ซี นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับส่วนมากก็คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละครับพี่น้องชื่นชมนะครับว่าน้องยูริเป็นเด็กน้อยที่มีความน่ารัก เป็นเด็กน้อยที่ฮู้จักความนะครับพี่น้องก็บ่แปลกที่สิมี เอฟ ซี ที่ฮักน้องยูริเยอะแยะมากมายเนาะครับนะครับเดี๋ยวอ่านบางช่วงบางตอนสู่ฟังเนาะครับ ท่านแรกบอกว่าเด็กมีความคิดดี น่ารัก มีน้ำใจงามกับคนใกล้ตัว รอบข้าง ขอให้เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงปังปังนะลูกว่าสั้นครับ ท่านแรกนะครับ ท่านต่อมาพี่น้องบอกว่าน่าฮักคักบักลาว่าสั้นครับผมนะครับ แล้วก็อีกท่านนึงนะครับ ส่วนมากก็บอกว่าน่ารักจังเลยลูกนะครับ แล้วก็อีกท่านนี้นะครับ พี่น้องอีกท่านนึงบอกว่า น้องๆน่ารักทุกคนอ่าครับน้องๆน่ารักทุกคนเลย มีน้ำใจให้กันนะครับกลับไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าใจฟูเลยนะครับ เห็นเรื่องราวนี้นะครับ พี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ